สวัสดีครับผม Nok BangBo ครับวันนี้ก็มาเล่น Fortnite แล้วครับ วันนี้ไม่มีเพื่อนเล่นด้วยครับเพื่อนไปไหนมาไม่รู้ ก็เลยลองมา แมปกิ้งดูครับ เล่นกับ เล่นกับใครรู้เนี่ยไอ้เฮียสองตัว ลาล่าตัวหนึ่งไอ้ตัวตัวเฮียแล้วนะ ลองดูดิ เดี๋ยวเผื่อจะ work ต้องขัดเกลาฝีมือเรื่อยๆครับไม่มีเพื่อนเล่นก็ต้องเล่นคนเดียว วันนี้ถอยตัวใหม่ครับเดติดี้ครับเดติดี้สองเดติดี้สอง ถอยมาล่าสุดเลย เพิ่งมาเมื่อเช้าเนี่ยลองเล่นดูดิ เราไม่ใช้คำพูดกันครับใช้ภาษากาย กูมาก่อนได้เปรียบ
Where we going, bro?
เฮ้ยอ้าวฝรั่งนี่หว่า
Oh,
Yo.
man, bro, we just recently moved to Asia, bro.
Yeah, bro. Where we gonna go?
มาร์กแล้ว
We gonna go back there? All right.
Oh shit.
We gonna go back there.
เอาเป็นว่ากูเข้าใจมึงแล้วกัน
<laughs> My God.
Damn, bro, just,
<laughs>
you might just go like right here. Just go right there.
Yo.
อ้าว
I'm gonna go there.
ตกลงมึงจะลงไหนกันเนี่ย อ่าแต่กูลงจุดม่วงก็ได้ว่าไอ้สัตว์
Hey, go right here, bro.
ลองดูที่จะ work ไหม
Go here, bro. My, yeah, names, not. It wasn't that bad though, but with no builder, I don't know how they gonna play with no builder.
กูเข้าใจ
That be so the bread, bro.
I know you didn't play it.
รู้คำเดียวโบ้เพื่อนแค่นั้นแหละไอ้สัตว์ กูลงก่อนละไอ้สัตว์ได้ปืนละ
I just win a game like this.
ปืนเหี้ยมาก โหมดโหมดนี้คือ
It over. Placement point.
โหมดซี zero build แบบ แบบว่า ไม่มีของพิเศษอะไร เลยนะ
They was throwing for real though, nigga.
How it feel?
มีแต่ของเหี้ยๆดูดิมีแต่ปืนขาวเนี่ย
I don't feel that bad, just running.
คือต้องหมกต้นไม้
Yeah, but I don't feel that bad.
อะไรแล้วแต่ไม่มีนะครับ
Watch this, too.
ของเหี้ยมากเดี๋ยวทิ้งปืนให้มันก่อนกูรู้มึงหาปืน
Yeah,
I got the lead up switching guns.
ไม่เจอ เอาปืนไหม เพื่อน
Not that bad, bro.
ไม่เอาด้วยสัตว์ยิง
If we can play like there's no build, it's not that bad.
มีเหี้ยแล้วก็ใช้ไปก่อน เหี้ย เกาะก็ไม่มี
yeah, yeah, tell Scorpiano I want.
He not gonna play that. He definitely gonna sell, nigga.
มึงไปไหนกูไปนั่นน่ะอะ
Had like fucking four hundred ping.
Us.
Yeah, yeah. Had like four hundred ping on himself.
ดูครับขนาดตังค์แม่งยังมีอยู่ห้าสิบบาทไอ้เหี้ย กู mark ไว้มึงไม่เอาเรื่องของ มึง
Got a silk keg.
อ้าวกูได้ปืนเขียวแล้ว
Yeah.
เอาให้เพื่อน เฮ้โบเฮ้ โบเอาไปเพื่อน
Pickaxe late. That's the only thing.
All right.
อ้าวมันด่ากูกวนตีนอีกไอสัตว์
What's that back? What the fuck shit? Look at that. Oh shit.
Yeah.
Uh, flipping on.
That shit do switch my gun late. I don't lie.
เอานะเพลงก่อน
A little bit. It's not fucking real bad.
ถ้ากูถ้ากูเข้าใจภาษามึงกูคุยกับมึงแล้ว เอาเป็นว่ากูเข้าใจแล้วกันกูจะตามมึงไปเรื่อยๆ เนี่ย
Like for the ping, it should be worse.
ขอให้ได้ที่หนึ่งนะ
It's not that bad.
กูจะใช้สมาธิแล้ว กูจะคุยกับมึงด้วยภาษากายเท่านั้น อ้าวมีเสียงเด็กร้องเลยแม่เย็ด
Oh, we should go push.
ฝรั่งนี่มันสบายจริงเนาะ
Damn, we far as shit.
ต่อปกติแถวนี้ก็คนลงเยอะเนี่ยไม่มีคนเลยวะ ฟางหอมเกือบสิบนาทีแล้วไม่ไม่เจอคนเลย
We far as hell.
เฮียแล้วเก็บไว้ก่อน โอ้โหลูกมึงนี่หัดด่าสัตว์ตั้งแต่เด็กเลยวะ โอเคได้จุดเพื่อน จุดม่วงจุดม่วงจุดม่วงผู้ผิด กูจะ ตามจุดม่วงอย่างเดียว
Oh, you ain't grab a glider. You ain't grab one.
ดูว่าทางมึงจะเก่งกับเพื่อน อีลาล่า อีกตัวนึงไม่รู้ตัวเชี่ยอะไร
What's the ping right now? one sixty?
Yeah. one sixty-four.
กูจะมีตังไว้ไม่ต้องพารอบ
If it was building, he probably would have been dead.
หน้าวะเนี่ย ครับครับครับพี่พี่ผมตามอยู่พี่
Oh yeah, you dead now.
I feel you got a chance.
ไม่ต้องกลัว พี่
No, no building, you got a chance.
ตอนนี้ร่างกายพร้อมมาท้าแล้วพี่ หาคน หน่อยเถอะ
I would think niggas so ass you playing with them.
สิบฟานาทีแล้ว
Come on, bro.
That's the last time I'm playing with them.
เปิดเต้น
Really?
It's Flicks, man.
I tell you, really so.
Like that's what you that's what you running with.
He sometimes run around. Yeah, that's what you usually run with though.
ฝรั่งฝรั่งมันคุยกับคนง่ายไอ้เหี้ยเพิ่งเล่นด้วยกันคุยกันรู้เรื่องแล้วไอ้เหี้ย
Other boy, I don't know who the other boy is.
He said he said he used to play with the other boy.
เฮ้ยชุบเพื่อน
Who, me?
They're boot over here.
มีคนชุบเพื่อนมีคนชุบเพื่อนตรงนู้นเร็ว
Bull. Flex
go
Yeah, I never ran with that
man.
go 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 โอ้มันเอาสลิงอย่าง
nigga in my life.
ไหนมาวะ
Flex man said he used to play with the other one.
ไอ้เหี้ยมีกูเนี่ยไม่มีมันมีกัน
It's lagging for the grappler too.
I don't feel no, I don't feel like with a grappler.
You make it sit over there.
เดี๋ยวกูสาย support แล้วกัน กูรู้มึงเก่ง
What the hell?
Wait, what the fuck, bro?
They probably been here. I don't think it's like that.
ปาระเบิดเต้นให้สองลูก
Four hundred sit on, bro.
He on the boat.
อ้าวมันด่ากูไฟ
Here.
ยิง กูยังไม่เห็นเลยนะมึงเห็นละอยู่ไหนวะ
Nigga died, bro.
อยู่ไหนวะกูช่วยยิง
Oh, wait.
กูช่วยยิงตัวล้มแล้วกัน
No way, bro.
โอ้โหดูว่าทางจะ work เว้ย สองตัวนี้
Yo.
ดูว่า ทางจะ work ว่ะ
Bro, don't fucking run, bro.
<laughs> You're not gonna be like this thing. I'm telling you, you're not.
เก็บ กระสุนกัน
I'm saying, bro, but we could kill them every time, though. We just gotta have good ass teammates.
They probably like a little better.
โอ้ปืนทอง
But we jump in their faces over though. They, they fucking dead.
เราต้องซื้อใจไอ้หลังครับ
They dead right there. They the whole dead every time.
เอาไปเพื่อนปืนทองเพื่อนปืนทอง
Oh, hell no. I want that.
นั่นยิงด้วยไม่เอา โอ้ถ้าเป็นพี่เอกูนี่หยิบปับแล้วเนี่ย กูเอาเองก็ได้วะ ซื้อใจไม่ไม่สำเร็จเว้ย งั้นกูใช้เอง
Yeah, leave.
อ๋อโอเคเขา
Push. Yeah, tilt it.
กูงงที่มึงพูด <laughs> ไอ้เหี้ย
Yeah, push.
แต่ดูลักษณะแล้วน่าจะ work กว่า ไหนๆก็ลองมาเล่นแล้วลองดู
Right over here, bro.
เดี๋ยวกูเป็นสาย support ให้
Where? Is he fighting over here?
And there's a grapple. There's a grapple, I think.
Let me go check. It's a little delayed, bro. The grab one.
ไอ้เหี้ยมันมีสลิงกันได้ยังไงงงว่ะ
Yeah, I don't see nobody right here.
กู ไม่มี
I ain't gonna lie, we definitely gonna have to grab grapple, bro.
You gonna get beamed with these Jones, bus. Whatever.
มึงคุยเหี้ยอะไรกันมึงรู้เรื่องอยู่สองคนเนี่ย
Nobody here.
Yes.
คุยภาษาไทยได้ไหมวะ
You gotta drop a twenty behind that.
Where Coney?
twenty.
โอเคได้สลิงแล้วอุตส่าห์มึงทันละ รู้สึกว่าไอ้เหี้ยนั่นจะเห็นคนแล้วน่ะ ไอ้ลาล่านี่ไอ้ตัวลาล่านี่ท่าทางยังเงียนคิว มันนำเพื่อนนำเพื่อนทุกทีเลยเนี่ย ดูว่าทางประสบการณ์เยอะ ส่วนกูเหรอล่างท้ายสุด <laughs> ลองดูลองดูเดี๋ยวเผื่อมันจะ work เว้ย
Right here, right here, right here, right here.
ในเมืองในเมืองในเมือง
What the fuck, man? Mom, what the fuck is that, bots?
กูฟังไม่รู้เรื่องแต่กู เข้าใจ
No, they're not even bots.
Joe! No way, no way.
วืดว่าว หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
Yeah, he was
Why is
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
slow? Yo!
มันบอกว่ากูรู้แล้วไอ้สัตว์ไม่ต้อง mark บ่อย
Why is they moving so slow, bro?
Whole thing, whole thing. <laughs> Yo. Oh man. Come on, man.
บอกเย็ดแม่ว่า
Yeah, free football shit, free jump.
เฮ้ยสลิงมันหมดไวไว้ สามสิบ
But that's, I feel like that is gonna be like
กูไปหยิบของเก่ามันมาเปล่าวะ
No, it's not. I'm telling you. These niggas playing all kinds of players.
the top seventy-five. What you mean?
No, this one, this one top one twenty-five.
Oh yeah, but, but still, nigga.
Oh, shit, Edge on top seventy-five. They over there. They came up the storm.
โอ้ย
Look, look. Let's go. Where you going?
เฮ้ยนั่น ไง
Let's go back, look, see?
อันนี้ประสบการณ์เยอะเนี่ย
Where you at, though? Go.
กูซ้ำเองกูซ้ำเอง
Can't push.
ล้มแล้วกูซ้ำให้ กูสาย support ไม่มีเชี่ยอะไรมึงยิงอะไรวะ
I take shots here. He was in the bush, but I just saw.
มึงยิง อย่าง
I don't know where he went though.
งงกูงงมึง ยิง อะไร
I guess he ran over here somewhere.
Make that launch pad right here.
That's that on.
เอา ของเก่า
Bro, is it like that, bro? It's alright. Yeah, fucking forty kills.
มัวแต่คุยกันเนี่ยวงบีบนะไปเถอะ เอา
I thought it said land corner, bro.
ป้อย
There you go.
กู support ให้กูตาม หลัง
Yeah, I mean, I'm just, we gotta get killed. That's the only thing, bro.
Yeah, corner or two, I don't know.
มันบอกว่ามันเงียนคิว
Got like we guarantee gotta get killed. If we don't get killed, we fucking that shit over.
The first game, I'm telling you. They did. Well, I'm, I ain't gonna say that. I ain't gonna say you can't. We can tell.
เดี๋ยวกู ดูมุมสูงให้
Well, I think like that much high kills like the other game.
เพื่อน
I ain't shot. I ain't shot in the first game.
เพื่อนฟาร์มของเลย
You tripping? Fuck that.
มันก็คงไม่เข้าใจที่กูพูด เพราะกูไม่ได้เปิดไมค์
That's like four hours though. You gonna hop off of that shit?
What?
You gonna play for it? I'm thinking four hours.
You wanna play it, nigga? I'll play it. I'm not doing it for tomorrow.
หวังว่ามึงคงเข้าใจ
Fuck.
กูพูด เชี่ยอะไร
I ain't gonna lie, it wasn't that bad in the Ajax solo though.
That's different, nigga. The solo, that's them niggas, them niggas always charging there.
Squad, I don't know.
ตั้งแต่กูมาเล่นกับมาสุ่มคนเนี่ยมีตาเนี่ยแหละอยู่นานอ่ะเพื่อนแล้วนอกนั้นไอ้เหี้ยลง
Wait, fuck, man, Eddie solo, bro.
ลงคนละ มุม
Oh my god, man.
Bro, the other nigga,
โอเค
That shit was
everybody ain't gonna play the jump for real.
โอเคเพื่อนเพื่อนเพื่อนผมตามอยู่ผมตามอยู่
All the, all the N East players not gonna play the jump for real. Like the pros, it was like,
Bro, no, this, I think this project gonna, nigga, they be playing this shit though.
they still be a little easy. No, not all the pros gonna play it. They, they already play East.
อันนี้มันคุยกันหรือมันทะเลาะกันวะเนี่ย
Oh yeah, yeah, you're right.
And they playing West right now. Green everybody playing West.
Yeah, I don't know.
Their boots over there. Over there. Their boots.
Come over here.
อีลาล่านี่ดูทางชำนาญกับเพื่อนเลยนะ
Where the reboot over here?
That's all on there.
เพิ่งจะมาเล่นหรือเปล่าวะ
Yeah, I think so.
เหมือนเหมือนว่า ไม่ต้องพานี่เพิ่งมาเล่น
Hey, let me shoot that.
แต่มันมีตัวนี้มันมันเล่นมานานแล้วแหละดูสภาพแล้ว
Oh, me, man.
Oh.
นี่มันมันใช้สูตร
Oh.
ไต่ตามขอบดูดูคนนะเนี่ยดูคนที่แบบหนีวงมา
Go up, bitch. Oh my god.
เนี่ยมันดูมันดูรอบวงเลย
On me, in the bottom.
เอาแล้วไงเหี้ยแล้วไง
Box it on. See if you good.
อ้าวใครไปแล้ววะ
See if you good, but he in the bottom.
ไอ้เหี้ยคนไหนแม่งเลี้ยงลูกวะ
Mock, Mock, he at Mock, Mock.
บอกอะไร come on เหรอโอเคโอเค come on ไปไป
I'm dead. I'm dead.
เฮ้ยมันเจอคนมันเจอคนยิงเพื่อนมาช่วยแล้วใจเย็นๆไม่ต้องกลัวลาล่าไม่ต้องกลัว
Yeah, three slurps, damn. I gotta pop that shit.
เป็นไรลูกมันขี้แตกก็เดี๋ยวร้องอ้าอ้าอยู่
I ain't gonna lie, I think we should we should start paying for the cash cup for the uh, zero build, bro. That shit not even hard.
มาเร็วเพื่อน
I know this.
มีถังเบียร์รออยู่
Bro.
Come on bro come on bro
I, th I think it is, man.
มีถังเบียร์รออยู่ขอบคุณสักคำก็ไม่มีไอ้ซาด
I'm about to just carry a sub, I'm not gonna lie to you.
I think y'all trying to tell you gonna port for that shit over.
No, I'm about to all in the sub.
Yeah.
เฮ้ยยิงเลยวะ
They look hard there too. They don't look that bad.
กูไม่รู้ว่ากูยิงไว้ก่อนอ๋อนี่นี่นี่ไม่โดนอะไรหรอกยิงไปงั้นน่ะให้ให้มันดูเหมือนว่าช่วยยิงก่อนเดี๋ยวจะหาว่าเป็นภาระให้ดูเหมือนว่าเราไม่ได้อู้อะ
We up there. I got a porta for it. I'm gonna throw it.
มันเป็นงานเว้ยพวกนี้ที่หนึ่งชัวร์ เห็นไหม
Go right up there. We could climb on the build.
ระวังต่อเลย โอ้ยิงมาแล้ว
Can't.
สัตว์เฉียดหัวนิดนึง
Yo!
อะไรวะ มึงตะโกนนะ มันบอกโก้อะโอเคโอเคโก้ อยู่ไหน
I got real my look, bro.
ไม่โดนเชี่ยเลยเลยไปนะ เอา
No way.
โอ้โห
That nigga's shitty, bro.
กูไม่ได้ คิวสักตัวเลยไอ้เหี้ย
He just run around in circles. I don't know what the fuck he.
สิบเอ็ดตัวแล้ว มันคงจะคุยกันว่าเพื่อนเอาไอ้นี่ออกดีฟ้ามันไม่ได้คิวสักตัวเลย มันทวงเราเล่นสองคนก็พอแล้ว กูช่วยยิงอยู่ไอ้สัตว์โอ้ เหี้ย
Bro, I said like this in the forty box telling you that shit over.
เต็มหัวเลย กูช่วยยิงอยู่เห็นไหมปะโทสาย support สาย support มันไม่ได้ kill หรอก สิบสี่ตัวแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ได้สักตัวเลยไอ้สัตว์ แม่ง เฮ้ยเหลือทีมเดียวแล้วเว้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทำไปทำมาจะชนะว่ะ
That shit's ratchet just like this.
That's not even hitting me. The fuck? Oh, what's going on? He threw like four of them joints. That shit didn't hit it.
Yo.
มันมันกำลังบอกว่าไอ้นกแอบแทงแรงไม่ได้คิวเลยเพื่อน เราเล่นสองคนก็ชนะได้แล้วมั้งว่าอย่างนี้นะ <laughs>
That's my ass.
เดี๋ยวเด็ด
Three three.
เด็ดเกาะแดกก่อนเดี๋ยวเพิ่งไป ไอ้สัตว์เหลือทีมเดียวแล้วเว้ย
Yeah, that portal for right now.
เดี๋ยวแดกเกาะก่อนแป๊บนึง
Yeah, zero kills.
He just following us. Killing us.
เดี๋ยวกูต้องปิดจ็อบเว้ย
Going for the hills.
โชว์เทพหน่อยเฮียไม่ได้ไม่ได้แดกเขาตัวเลยเนี่ยศูนย์ตัวไอ้สัตว์
You shot me from?
Back here, back here, back here.
Oh, uh,
Wait, bro, no, wait, look up, look up.
โอเคโอเคมันเห็นแล้วมันเห็น ตัวแล้ว
one twenty, one twenty.
โอเคแล้วเพื่อน ใจเย็นเพื่อน ชนะอีกแล้วรอบนี้เพื่อน
Why is he going over there? I think getting a fucking porta for it.
I can't eat, bro.
Ain't that boy, I'm telling you.
เล่นสิบครั้งมีมีตานี่แล้ววะเพิ่งเพิ่งชนะเอาวะ มึงยิงเหี้ยอะไรวะ
Oh, they back on the loot, on the loot, on the loot.
โอเคโอเคไปแล้วไปแล้ว
Three seconds still, bro. He wants that. He wants that.
โอ้มันอยู่ตรงที่เรามาไปเมื่อกี้นี่หว่า
Yo.
เก็บปาดเอง
What type of back bling is that?
เหลือตัวเดียว
Type of back bling is that, bro?
ไอ้เหี้ยเล่นแต่ตั้งแต่เช้าไอ้สัตว์เข้ามาสองตาตาย
Right here, right here, right here.
เข้ามาจะไม่ทันเก็บของตายไอ้มีรอบนี้หรอวะแม่งแม่งเจองานดีเหี้ย
They got one of the lobby if it's like that. Type of fucking thirty K.
เอ้ยยิงกูเหรอกูขอปิดจ็อบเพื่อนกูขอปิดจ็อบกูขอปิดจ็อบอื
Oh, what the?
มสุดยอดจริง
Yo.
My God, bro.
Hey.
ลาล่าลาล่าเต้นหน่อยลาล่าเพื่อนหาวเลย
My new two Asia Cup.
ไปก่อนครับคลิปนี้